ยิ่งใหญ่อลังการ ระเบียบมินิมาร์ทโอ้ <laughs> วาทศิลป์
สิวขึ้นอยู่หม้องนี้แหม
สิขึ้นคือกัน <laughs>
แล้วมาหาหยิกหาคั้นอยู่นี่ อุ๊ย แนนมันคือบ่ใส่เสื้อเครื่องหนึ่งจั่งซั้น
อ๋อเซ็กซี่ เป็นไดสิเปิดวงแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว แต่ตอนนี้ยัง
รู้สึกจั่งใด
อั่น เขาเอิ้นว่ากังวลอยู่เพราะว่าโชว์
เออ
อลังการนี่เราบ่ทันได้ซ้อมอยู่ นี่ล่ะกำลังสิซ้อมมื้อนี้ล่ะ
เออ เปลี่ยนจนถึงวินาทีสุดท้ายติ
แม่นนี่ก็เลยทำการบ้านมามื้อนี้แบบจนเจ็บคอแล้วตอนนี้
พี่น้องท่าเบิ่งท่าเบิ่งท่าชมเปิดฤดูกาล
ภาวนาเด้อ รัก ดูแลสุขภาพเจ้าของบ่ให้เสียงแห บ่ให้เสียงหาย บ่ให้เป็นหวัดเป็นไอล่ะแนวมันสำคัญ
เรา ก็กินน้ำผึ้ง กินมะนาว
น้ำร้อนอยู่บ่ น้ำอุ่นซั้นดอก
น้ำอุ่น น้ำร้อนบ่ได้ดอกมันลวก
แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ ก่อนนอนก็กินยาพารา กินยาลดแก้ไข้ไว้ ทิฟฟี่ไว้
พักผ่อนให้พอเพียง ฮะ <laughs>
พอเพียงพอ อย่ามาถ่ายใกล้หลายหน้าแฮ่งบ่ดีอยู่
หาดีปานนั้นล่ะ
ลางมื้อหน้าเขียวว่าซั้น ถ่ายลงก็หลายไปเบิ่งย้อนหลังอยู่
เอ้ามันก็ มันมุมมืดไง เพิ่นเบิ่ง
มืดก็สิมืดโพด
เพิ่นก็เข้าใจอยู่ว่า อ๋อมันแบบย้อนแสงเหรอจั่งซี้แหม
อัญเชิญเทวา
ร้องท่อนนี้ติ ว่าให้ฟังแหน่
16ชั้นฟ้าทั่วลาชั้นพรหม ยอกร10นิ้วประนม ขึ้นเหนือเศียรเวียนน้อมบูชา แม่ธรณี พ่อปู่ฤาษีอัญเชิญท่านมา
กดดันน้ำเด้อลาวัชรี สคริปต์โยกอีกแล้ว
จั่งว่านี่แหล้วเดี๋ยวนี้
วัชราวัชรี
อันมาทำไมอยู่แปะหลังก่อนลำเลียง
ก็แต่งหน้านั้นเลย แต่งหน้ารำเลย ตือดือดือดือตือดือดือตือบซือตือปึส
เมื่อยเดะ จั่งใดก็เอาล่ะว่าแต่เพิ่นพาเฮ็ด
ได้เบิด
บ่ยากบ่ยาก
จ้าจ้า
เพราะว่าเราจาก
ถ้ารอเบิ่งพี่น้องสคริปต์เปลี่ยนไปจนว่าฮอดวินาทีสุดท้ายพี่น้องค่ะ เออ
ก็สิบ่มีเวลาลงมาใส่แต่หัวมอญนี่ติทีนี้ ฉากสอง
บ่มันทันอยู่ดอก ฉากแรกก็โชว์วงโชว์หยังอีกพู้นเทิงโชว์วงเทิง
ทันบ่ บ่หลัง แม่นมันก็มีโชว์วง มีโชว์ปิดอยู่ดอกเนาะ
มี เออ แล้วก็เต้ยออกเต้ยเข้าเทิงบทบาท โอ้ทันทันทันเชื่อข้อยนี่แต่ว่ามันสิเมื่อยหน่อยหนึ่ง
แม่น เมื่อยช่วงท้ายก่อน ช่วงท้ายคอนเสิร์ตเนาะ
ฮ่าเอาพี่น้องเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องค่ะ
อย่าเฮ็ดดู๋หลายท่าห่านี่มันวิ่งอีหลีมันสิจื่อเนื้อบ่ได้
บ่แล้วจะไปหาว่าอะไรพี่น้องเดี๋ยวสิว่าข้อยปากเหม็น
เอ้ามันตั้งแต่เริ่มต้นก็เป็นจั่งซี้มาเดี๋ยวนี้มันก็บ่ทันได้เปลี่ยนพี่น้องเอ้ย
อะไร
ถอนแข้วถิ้มโลด
<laughs> บ้าติกูจะยังยำเข้า
ถอนแข้วคันบ่มีแข้วก็บ่มีขี้แข้วดอก ปากก็สิบ่เหม็น
บ้าติว่าไปทั่วมันสิมีหยังเหม็นเนาะบัดนี้คันบ่มีเขี้ยว <laughs> ปากดีหลาย
ซื้อแนวกินบ่เรา สั่งแนวกินบ่
อิหยัง <laughs>